สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับในช่วงของ Top สิบเอ็ด วันนี้ก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเช้าของวันจันทร์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับช่วงเวลาประมาณ หกโมงเช้านะครับเป็นต้นไปนะครับ ก็ มาพบกับเพื่อนๆต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแอดมินนะครับในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube ช่องทางของ Facebook ช่องทางของกลุ่ม ไลน์ นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมกับแอดมินแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับแอดมินใน Top สิบเอ็ด นะครับสำหรับคนที่ชอบเกมฟุตบอลรักในเกมฟุตบอลนะครับ ก็สามารถติดตามได้นะฮะ วันนี้นะครับแอดมิน ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของตัวเกมนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมั่งนะครับตอนนี้มี กิจกรรมที่เพิ่มขึ้นมาที่เพื่อนๆอาจจะ เห็นแล้วนะครับก็คือกิจกรรม Boot Lab นะครับตอนนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดรับ Boot Lab ได้แล้วนะครับในช่อง ช่องที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นช่องฟรีนะครับส่วนช่องที่สองนะครับเพื่อนๆต้องเติมเงินเข้าไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก่อนนะครับถึงจะมีสิทธิ์ได้รับกล่องพวกนี้นะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นการคล้ายๆซื้อตัวผู้เล่นด้วยนะครับนี่ได้ตัวผู้เล่นเจ็ดดาวด้วยแล้วก็ได้โค้ชฝึกเยาวชนอีกนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะคุ้มนะครับเหมือนได้สอง สองตัวเลยนะครับแต่ว่าตัวผู้เล่นเยาวชนนั้นก็จะต้องไป ใช้ในฤดูกาลถัดไปนะครับส่วนตัวผู้เล่นเจ็ดดาวก็ได้ใช้ในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ เพื่อนๆก็แล้วแต่นะครับก็คือ ให้ให้ให้ไตร่ตรองเองนะครับก็คือจะเติมหรือไม่เติมก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของเพื่อนๆนะครับ อันนี้แอดมินเพียงแต่เอาข่าวมา บอกเอาข่าวมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับการตัดสินใจก็ เป็น อำนาจของเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเป็นตังของเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ตังของแอดมินนะฮะ ส่วน กิจกรรมอื่นๆนะครับก็มีกิจกรรมการยืมตัวนะครับที่เพิ่งเห็นขึ้นมาแวบๆนะครับ นี่ครับกิจกรรมการยืมตัวนะครับตัวนี้ก็ใช้แปดโทเค็นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการยืมตัวนักเตะเจ็ดดาวคนนี้นะครับ ของเพื่อนๆอาจจะขึ้นเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับเท่าที่ฟังเพื่อนๆสะท้อนมาคือบางครั้งมันขึ้นไม่เหมือนกันตำแหน่งอาจจะแตกต่างกัน นะครับขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นนะครับเพราะว่า ตัวเกมมันเป็นระบบ เอ ไอ นะมันอาจจะสุ่มว่าเราต้องการ ตำแหน่งไหนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะเสนอมาให้นะครับ ตอนนี้กิจกรรม แชมเปี้ยนกระชับมิตรเริ่มขึ้นแล้วนะครับที่แอดมินได้จัดให้เพื่อนๆเข้ามากระชับมิตรกันนะครับอันนี้ก็อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับก็ จะสิ้นสุดในอีกสิบสามวันนะครับก็เตะกันแบบชิวๆนะครับอย่าไปซีเรียสกับมันมากตัวนี้ตัว เอ ไอ มันจะตัดในเรื่องของเอ่อ ในเรื่องของเลเวลออกไปนะครับ จะเป็นคุณภาพ ที่ไม่มีเลเวลเข้ามาเกี่ยวข้อง คือทุกคนตัดคำว่าเลเวลออกไปเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นเลเวลไหนก็สามารถมาเตะกันได้นะครับ อันนี้เลเวลสี่เห็นไหมครับ นี่ของทีมเพื่อนของแอดมินนะครับ พี่ต่อนะครับ พี่ต่อมันดื้อนะครับ ก็ อันนี้ก็เลเวลสี่นะครับ ถ้าสมมติว่า ไม่ตัดเลเวลออกไป มันก็จะมีความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเกมจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ตัดเลเวลออกไปนะครับ นี่ครับ ทำให้ทุกคนสามารถมาเล่นกันได้นะครับ อย่างคุณพินโยนี่เลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเจอกันนอกสนามนี่คงจะแบบ คุยกันยากนะครับเนี่ย พินโยนี่คุณพินโยนี่ก็เป็นเพื่อนกับแอดมินนะครับ เป็นเล่นมาแล้วหนึ่งร้อยหนึ่งฤดูกาลอันนี้นับถือเลยครับ ถ้าเป็นหนังจีนก็คงเป็นศิษย์พี่ไปแล้วนะฮะ อันนี้น้องใหม่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ คุณพินโยมีสองทีมนะครับ นี่ทีมหนึ่งนะครับ ก็สิบสี่ทีมครบแล้วสำหรับท่านที่มาไม่ทันนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็เอาไว้ฤดูกาลหน้าเดี๋ยวแอดมินจัดใหม่นะครับ อันนี้จะเริ่มแข่งกัน ประมาณ สิบโมงนะครับ คู่แรกนะครับ ระหว่าง ปะปูเปนะครับ เอฟ ซี กับโยโย่ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ แล้วก็คุณพินโยเจอกับคุณพินโยนะครับ ทีมเดียวเจอกันเองนะฮะ อันนี้ก็ สนุกแล้วครับแบบนี้ อ่ะมีใครมาเรียกนะแป๊บหนึ่งนะครับ ครับก็ต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ต้องขออภัยนะครับ มีแขกมาเยี่ยมนะครับ ที่บ้านนะครับ ก็ มาต่อกันครับ เมื่อกี้เราพูดถึง กิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ มีในตัวเกมที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนกิจกรรมที่ศึกยิงจุดโทษประจันบานนะครับ ที่แอดมินได้นำเสนอไปเป็นยังไงกันบ้างครับ ในเส้นทางของการทำประตูยิงจุดโทษนะครับ ตอนนี้แอดมินก็เพิ่งมาถึงตรงนี้เองนะครับ เพื่อนๆหลายคนแอดมินเห็นนะครับว่าไปถึง ตำนานแล้วก็มีนะครับ หรือก็ระดับหอแชมเปี้ยนนี่ มีแล้วนะครับ เห็นเพื่อนๆขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ สุดยอดจริงๆครับ ก็ถ้าใครมาถึงตรงนี้ได้นี่ น่าจะได้นักเตะที่ฝีมือฝีมือไปใช้นะครับ ในฤดูกาลหน้านะครับ ย้ำนะฮะว่า ในฤดูกาลหน้านะครับ ก็เหมือนเป็นการปั้นนักเตะนั่นเองนะครับ ตอนนี้แอดมินเพิ่งได้สี่ดาวนะครับ นะ แข่งไป ทั้งหมด สิบแปด นะครับ ชนะ สิบสี่ แพ้ สี่ นะครับ <laughs> สถิติก็ถือว่ายังไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีนะครับ เพื่อนๆก็ลองเล่นดูนะครับ กิจกรรมนี้ก็ลองเล่นไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ อยากรู้เหมือนกันครับว่านักเตะที่ได้มามันจะเป็นนักเตะแบบไหนนะครับ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันดีกว่านะครับ ว่า วันนี้มีคอมเมนต์ของเพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนคอมเมนต์ของเพื่อนๆก็จะอยู่ในช่องทางของ YouTube เป็นหลักนะครับ ที่แอดมินจะเข้ามาตอบนะครับ คุณเบลนะครับบอกว่าแผนแบบไหน คือมันดีสุดหรือว่าลงตัวสุดครับ เออไม่มีนะครับ ต้องบอกคุณเบลอย่างนี้ว่ามันไม่มีอะไรที่แบบสมบูรณ์แบบนะครับ แกะออกมาแล้วใช้ได้กับทุกทีมนะครับ มัน คือผู้จัดการทีมนะครับ ต้องปรับไปตามสถานการณ์นะครับ บางทีแผนนี้ใช้กับทีมแบบนี้ได้ แผนนี้ใช้กับ คนที่เขาเล่นแบบนี้ได้ แต่ไปใช้กับอีก แบบหนึ่งอาจจะไม่ work นะครับ แต่โดย ส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แผน ต้อง อ่าเราต้องหาอย่างนี้ครับ ต้องหาแผนที่มันเหมาะกับทีมเรามากที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แผนที่ เรียกได้ว่าทีมที่แอดมินทำนะครับ จะมีซ้ายปีกซ้ายและปีกขวา ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันต้องมีทักษะของการจ่ายบอลการโยนบอลที่ดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าทั้งสองฝั่งมีทักษะการโยนบอลไม่ดี แล้วเพื่อนไปเล่นบอลยาว มันก็ไม่เหมาะนะครับ เนี่ยครับมีการจ่ายบอลการเลี้ยงบอลที่ดี แต่ การโยนบอลไม่ดี แท็กติกตรงนี้เพื่อนๆต้องเลือกนะครับ จะเล่นสั้นหรือเล่นยาวนะครับ นะอย่างน้อยๆถ้า ให้ ดีนะครับให้ดี ถ้าไม่เน้นไปที่ลูกสั้นก็คือให้เน้นแบบเล่นผสมก็ได้ครับ ถ้า ผู้เล่นสองฝั่งของเราปีกซ้ายปีกขวามีทักษะการโยนบอลที่มันไม่ไม่เกินร้อยนะครับเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าถ้าแอดมินมองก็คือว่ามันยังไม่ไม่ถึงขั้นที่ว่าดีเยี่ยมนะครับ ถ้าดีก็คือร้อยขึ้นนะครับร้อยขึ้นไป นะครับนี่อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆเพราะฉะนั้นเราจะไปเล่นลูกโยนไม่ดีครับ แบบนี้ต้องเล่นลูกแบบ เขาเรียกลูกสั้นนะครับแอดมินเลยเลือกลูกสั้นแบบนี้นะครับ ก็ต้องปรับแผนกันไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากให้ผู้จัดการทีมทุกคนวิเคราะห์ทีมของตัวเองนะครับ วิเคราะห์ว่าทีมของตัวเองน่ะมีทักษะ ทักษะประมาณไหนนักเตะนะครับ คุณเบลต้องไปดูทีมของคุณเบลว่า ถ้าจะเล่นปีกสองข้าง ต้องไปดูว่าทักษะการโยนบอลของปีกทั้งสองข้างเป็นยังไง ยิ่งถ้ามันปิดอยู่มันไม่สามารถพัฒนาได้ยิ่งแย่เลยครับ นะฮะ ทีนี้คุณอำนาจบอกว่าแอดมินครับผมแทบไม่ชนะเลยครับอ่ะโอเคครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับศึก ยิงกันยิงจุดโทษประจันบานนะครับ คุณปิยพงศ์บอกว่าเสียอารมณ์มากครับจังหวะที่ error ด้วยลูกนั้นเราเสียทันที <laughs> เป็นระบบที่ สื่อสารหรือเปล่าหรือยิงเข้า ยิงให้เข้ากรอบมีโอกาสชนะสูงส่วนผมยิงออกเองบ้างกดดันตัวเอง <laughs> โอเคครับก็ เรียนรู้ไปครับอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่นะครับสำหรับการยิงจุดโทษประจันบานเนี่ยนะครับ แอดมินก็เรียนรู้ไปเหมือนกันเออแอดมินแอดมินอ่า แอดมินคิดเหมือนคุณปิยพงศ์นะครับก็คือว่ายิงให้เข้ากรอบไว้ก่อนนะครับมีโอกาส ได้ครับถ้ายิงหลุดออกไปเองนี่ก็คงจะ โอกาสนั้นไม่มีเลยนะครับถ้ายิงให้เข้ากรอบไว้ก่อนโอเคครับนะฮะ คุณสำราญบอกว่า ยิงลูกโทษของอ่าเราเล่นกับบอทหรือคนครับแอดบอทครับผมเล่นกับตัวเกมนะครับเราเล่นกับตัวเกมนะครับ เขาจะเดาทางถูกตลอดเลยนะครับแล้วก็อืมใช่ครับก็มีบางครั้งฮะ คือเราต้องอ่านใจครับ เอ่อ อันนี้อันนี้แอดแชร์จากประสบการณ์นะ ลูกแรกแอดมินจะยิงตรงๆก่อน ไม่ยิงซ้ายไม่ยิงขวานะครับแอดมินจะยิงตรงๆให้เข้าก่อนนะครับ ลูกแรกนะครับ เพราะว่าเดา เดาใจของผู้รักษาประตูมันต้องล้มไปทางใดทางหนึ่งแน่ๆนะครับ เสร็จแล้วพอลูกแรกได้แล้วมันจะเริ่มมีกำลังใจแล้วทีนี้ นะครับ ค่อยเลือกยิงซ้ายหรือยิงขวาทีนี้ก็ลองลองดูนะครับ แต่ลูกแรกเนี่ยแอดมินจะยิงตรงไว้ก่อนยิงตรงกลางเลยนะครับวัดใจผู้รักษาประตูไปเลยคือถ้าเข้าก็คือ เหมือนเหมือนเราทำลายขวัญคู่ต่อสู้อะครับมันเดาไม่ถูกแล้วมันจะยิงซ้ายยิงขวา ปกติมันจะมีซ้ายกับขวาใช่ไหมครับแต่แล้วถ้าเรายิงตรงกลางไปปุ๊บ บอทมันเริ่มงงแล้วเฮ้ยมันมีตั้งสามทางมันจะเลือกยิงทางไหนวะอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> อันนี้ลองดูนะครับอันนี้ อ่าก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ <laughs> เพื่อนๆอาจจะเลียนแบบหรือไม่เลียนแบบก็ได้นะครับ โอเคสอบถามครับพอดีผมเตะแชมเปี้ยนลีกนัดแรกในบ้าน สองศูนย์ ไปเยือน สามศูนย์ คือมันปรับแท็กติกไม่ได้อืม อืมมันให้เล่นแบบปกติ เออ แล้วมันมาบอกตอนจบเกมว่าปรับแท็กติกไม่ได้เป็นเพราะอะไรครับงงเอออันนี้แอดมินไม่เคยเจอ ปกติก็จะปรับได้นะครับอาจจะติดขัดที่ น่าจะมีบั๊กแล้วครับแบบนี้น่าจะเป็นบั๊กเพราะว่าตัวเกมมันก็ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าที่แอดมิน อสอบถามจากเพื่อนๆนะครับก็คือแบบว่ามันยังยังจะมีบั๊กมีอะไรอยู่นะครับก็ แพ้ไปใช่ไหมฮะก็เสียเสียใจด้วยนะครับนี่ก็เป็น เพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามาต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับแอดมินเปิดช่องทาง YouTube เนี่ยให้เป็นช่องทางของเพื่อนๆได้แลกเปลี่ยนกันนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆนะครับ อ่า สำหรับกิจกรรม กิจกรรมดวลจุดโทษเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว แอดมินจะเจอแบบบางทีเจอทีมเดิมด้วย อย่างเช่นเคยเจอทีมนี้แล้ว ทีมชาตินี้แล้วก็ยังเจอทีมชาตินี้เหมือนเดิมเนี่ย เคยไหมครับ เพื่อนๆเคยเจอไหม แอดมินส่วนใหญ่แอดมินจะเจอพวกบราซิลพวกเ เกาหลีใต้อะไรเงี้ยครับ เจอบ่อยมาก คือ ไม่รู้เหมือนกัน แอดมินตั้งข้อสังเกตว่าเจอแต่ทีมเก่าทำไมไม่เจอทีมอื่นอย่างทีมที่เราไม่เคยเจออะไรประมาณนี้แอดมินคิดว่ามันน่าจะให้เจอทุกทีมไปเลยอะไรเงี้ยนะไม่น่าที่จะแบบว่าวนกลับมาเจอทีมเก่าอะไรเงี้ย ในสามสิบสองทีมอะรวมทีมเราด้วยเราน่าจะเจออีกสามสิบเอ็ดทีมอะ นึกออกไหมหรือว่ายังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่า นะครับ อันนี้การจัดแข่งขันเป็นกลุ่ม อ่ะอันนี้เป็นกลุ่มนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน นะครับเป็นประเทศ อันนี้เป็นนำอยู่ในระดับประเทศในระดับโลกอังกฤษอยู่สิบเอ็ด แอดมินมองว่ามันเอา มันเอา จัดเป็นกลุ่มนะครับจัดเป็นกลุ่ม นะฮะจัดเป็นกลุ่มไปที่สนาม อืม อันนี้ยังยังไม่รู้นะครับก็ศึกษาไปด้วยกัน นะครับตอนนี้แอดมินเลือกอังกฤษใช่ไหมอังกฤษอยู่อันดับเก้านู่นนะครับ อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนี่เป็นบราซิลอาร์เจนตินาเยอรมนีประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับนี่เขาเอาคะแนนรวมแต่ละคนที่เลือกทีมนั้นนะครับมารวมกัน อังกฤษอยู่อันดับเก้านะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่มา พูดคุยกับเพื่อนๆตาม สไตล์ของแอดมินนะครับทุกคุยทุกเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับ Top สิบเอ็ด นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นเทศกาลบอลโลกนะครับก็ เพื่อนๆก็ดูบอล ก็ดูอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับพักผ่อนให้เต็มที่นะครับเพราะว่าเราก็ต้องทำงานนะครับ ก็ ขอให้ ทีมที่เพื่อนๆเชียร์นะครับได้แชมป์ฟุตบอลโลกนะครับ ก็วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ